ใหญ่ๆใช่ไหมครับ
ที่ผมทำงานโรงแรมดุสิตธานี
ครับ
ครับ ตอนนั้นชนะปิยะอุยเป็นเจ้าของ แกเป็นที่ ปรึกษา ของชนะปิยะอุย แกก็ศรัทธาผมตามผมไปที่เกาะหลังจากที่ผมลาออกจากดุสิตธานีไปอยู่เกาะ แกก็ตามไปก็เลยศรัทธามาก
เขาก็เป็น ผู้บริหารโรงแรมก็ทิ้งไปตามพระอาจารย์ไป
บริหารโรงแรมครับศรัทธามาก ตั้งแต่ผมเป็นโยคีแล้ว ผมมีธรรมะตั้งแต่เป็นพระขาวก่อนพระขาวอีก
มัน
เป็นอายุช่วงนั้น
ตอนนี้ลบศรัทธาไม่ได้แล้วก็
ครับ
คนยิ่งไปกันใหญ่ ยิ่งตีข่าวยิ่งไปกันใหญ่เลย ลบไม่ได้จริงๆแล้วก็คนเยอะมาก
ไม่เป็นไร ปล่อยไป ไม่เป็นไรหรอก ความจริงก็คือความจริงนั่นแหละ
ก็เลย บอกทุกคนว่าไม่ให้
บอกโยมปู
กังวลเพราะว่าเรื่องไปที่พระอาจารย์
บอกโยมปูแล้วได้คุยกับแกบ้างแล้ว
คุยครับแต่แกแจ้งมาว่า
ถ้าออกไปแล้วไม่เป็นไร
ผมโดน ล่าหาต้นตอว่ามาจากไหน แล้วเขาเหมือนจะว่าขู่ว่าจะจัดการกับพระแต่ว่าเป็นข่าว แล้วเขาก็กลัวเขาก็เลย
เขาไม่กล้าหรอก
บอกว่า มีอะไร
เราไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
ก็
เขาไม่ทำอะไรไม่ได้
สื่ออะไรสนุกไม่มีสาระก็ยังออกกันเยอะแยะ อันนี้มันเหมือนจะว่า
แต่หนังสือพิมพ์ไม่ออกนะ
ออกแล้วครับสองสามแต่ว่ามันเหมือนจะว่าเขาโต้
ไม่มี มีเหรอ
กระแสสื่อชาวบ้านไม่อยู่
อ๋อ
เขาก็ด่าแรงๆเพราะว่าการใช้วาทะแรงๆจะจับพระสึกไล่พระหนีอะไรเนี่ย
เหรอ อืม
มันจะว่าแสดงความอยากออกมาในสื่อทีวี ก็เลย ส่วนหนึ่งคนก็กลัว
เออ
ส่วนหนึ่งคนก็ กังวลตื่นเต้นสับสนหมดแต่ก็รู้ว่ามัน
ข่าวนี้ออกเป็นทีวีหรือเป็น
ก็กนกครับ
ชื่อกนกนะ
กนกเขา
เป็นช่องไหน
มันมีรูปหนึ่งที่น่าจะช่อง8ก็ไป
อ่า
ท่านอนันต์ละ
Fake news
เฟซนิวใช่ไหม
ใช่ครับ Fake news
แล้วก็ไปที่ท่านนิพนธ์
ช่อง 18
อืม
แต่ท่านนิพนธ์ไม่ต้อนรับไล่หนีไป แต่ว่าก็เขาก็เอาไปโจมตีว่าจะไล่พระสึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เหมือนจะว่ายิ่งปล่อยอันเนี้ยไปข่าวยิ่งใช้ความรุนแรงกับพระอาจารย์เลย
ไม่ ไม่เป็นเรื่อง
เพราะว่ากลัวไหมว่าไม่กลัวแต่ไม่อยากเถียงกัน
ข่าวมันก็เป็นข่าวอย่างนั้นแหละ ธรรมดา
ก็เขา
มันก็พยายามจะออกทางลบพวก
แล้ว
ครับ
ข่าว
ก็
เขาขายครับขาย
อีกส่วนหนึ่งก็คือ
ต้องขายข่าวได้
ข่าว ครับขายข่าวครับ
ก็กดดันมาฝ่ายปกครองอะไร ของอำเภอบ้าง
มันทำอะไรไม่ได้หรอกเพราะผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
บ้าง ก็ไม่ได้ที่บ้านส่วนตัวไม่ใช่
ใจส่วนตัวมันทำอะไรไม่ได้
ไม่ได้ไปวุ่นวายกับใคร แล้วก็ไม่ได้ออกบิณฑบาตด้วย แล้วก็ เออตอน
นี่ถ้าผมออกบิณฑบาต
โอ้
เทศธรรมะมันยิ่งไปกันใหญ่เลย
ไม่ไหวนะครับ
ครับ
พวกนี้มันคอยนั่นอยู่แล้ว
แต่ก็ เอาเป็นว่าถ้าพระอาจารย์โอเค ผมโอเคหมด
โอเคไม่มีปัญหา
ถ้า แต่ว่าเสร็จงานต้องหลบหนีไปก่อน
เขาไม่ทำอะไรหรอก
แต่ก
เขาทำอะไรไม่ได้ด้วย
็ ไม่อยากตอบโต้มัน เหนื่อยกับพวกนี้
พี่นี่ เดี๋ยวลองโทรไปโยม
อ๋อเผ็ดจริง
ไม่
หาเบอร์เสื้อ
เบอร์
พอดีมันเวียนหัวเมื่อกี้ก็เลยไป